ไม่ได้ซัก
จะหยิบมาใส่แล้วแต่ขี้เกียจมันขึ้น
ขอบคุณแม่อุดมศิลป์นะคะสามร้อยนะคะอ่ะ
ใส่ล่วงหน้าสีเขียวไปก่อน ขอบคุณครับ
เพิ่งสามร้อยเมื่อกี้ ของแม่วันนากิ่นจันนะคะลงไปเลยหนึ่งพัน
ขอบคุณครับ
หนึ่งพันเขียนไปเลยค่ะ แหวนของแม่นุชนะคะป้านกมอบให้แล้วนะคะ
ขอบคุณครับ โอ้โหนัดกันใส่เสื้อสีชมพูมา
ขอบคุณแม่วันนานนะคะกิ่นจันนะคะให้ไรอันหนึ่งพันให้น้องโบด้วยนะคะให้น้าปาด้วยนะคะ
วันนี้วันอังคารใช่ไหมขอบคุณครับแล้วแม่ไปเก็บดอกเขายัง เก็บดอกเขายัง
ขอบคุณนะคะ
ยังไม่เก็บเลยใช่ไหม
แม่ไม่ได้มาเสียดายจุง
ป่วยซะแล้วเขาป่วยก่อนใช่ไหม สามวันแล้วโอเคอย่าเพิ่งไปเร่งรัดเขา
ชมจากบึงรักน้ำอยู่ตรงไหนอ่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ
อ๋อเพิ่งกลับมาจากน่านเลย
สวัสดีสองพันสองร้อยท่าน
เก็บเลขสามมาให้หนูใช่ไหม
เออตุ๊กก็คุยเก่ง
เก็บไหมเก็บไม่ได้ใช่ไหม
<laughs>
ถ้าเก็บได้นะแปลก
อืม ใครโอนค่าแก้ร้อนนะคะแม่แม่แจ้งหน้าไลฟ์ได้เลยนะคะ
เอามาลำวงกับที่หนึ่งครับ ขอบคุณครับ เพลงมาได้เลยครับสีเขียวมันกันเราใจตรงกัน ใจตรงกัน อาโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม อาเจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำใครลืมใครแน่ที่แท้สำรวยลืมพี่
แม่เล็กนะคะแม่เล็กจะไปอ่านแชทนะ
รักกันหลายปีดูสิยังมาใจดำใจดำเหมือนดินยุพินมายีมายา
ขอบคุณแม่เล็กๆนะคะสามร้อยค่ะ สามร้อย
เทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำอาโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม
ให้นปาสองร้อยขอบคุณนะคะ
เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำร้ายกันลืมง่ายโชคร้ายเสียดายความซื่อเสียงคนเขาลือหรือไปทั่วบางระกำว่าเรารักกันรักกันและจะดื่มด่ำเทวดาช่วยด้วยน้องสำรวยลืมคำอาโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำเจอคนใจต่ำชอบช้ำแล้วไปจึงกินเหล้า ถึงเมาแสนเมาใจเรา ก็ยามระกำ เมาเหล้าเดียวเดียวหายเมาแล้วก็ชุ่มกระชำละเมารักพูดไม่ออกเหมือนโดนหอกซ้ำซ้ำถ้าโทรมาทุกคืนรักคนอื่นแล้วจะมาทำไม เจ้าไปรักใครช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจสำรวยลืมคำช้ำใจ สำรวยลืมคำ ขอบคุณข้างหลังนู้นด้วยโอ้โห ขอบคุณครับอ่า เดี๋ยวต่อเลยครับต่อเลยยาวๆครับ